หนึ่งวิธีที่จะจัดการกับคนที่เป็นนาร์ซิสซิสต์ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งในห้าของอเมริกาครับคนที่เป็นนาร์ซิสซิสต์นะครับคือเขาต้องการควบคุมคุณครับเขาต้องการให้คุณเป็นทาสเขาดังนั้นนะครับวิธีแก้เกมของนาร์ซิสซิสต์เนี่ยไม่ใช่คุณจะไปโต้แย้งหรือว่าคุณจะไปใส่อารมณ์กับเขาเพราะนั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการครับเขาต้องการนะเขาทำอะไรก็แล้วแต่เขาต้องการให้คุณนะปรี๊แตกเขาต้องการนะให้คุณนะควบคุมอารมณ์ไม่ได้เพื่อเขาจะเอานั้นแหละเป็นเชื้อที่มาเติมตัวเองแล้วก็เอาพวกนั้นเนี่ยมาใส่ความผิดให้คุณอีก gaslight คุณเข้าไปอีก เอ่อโยนความผิดให้คุณไปอีก ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่เขาจะเอาคำพูดของคุณเนี่ยแหละมาบิดแล้วก็มาแทงคุณครับเอาพูดคำพูดของคุณมาบิดแล้วก็แทงคุณดังนั้นนะครับวิธีที่จะรับมือนาร์ซิสซิสต์ได้ดีที่สุดนะครับแล้วจะทำให้เขาโคตรเจ็บปวดเลยคือคุณต้องมีสติครับเวลาที่มีปัญหากับนาร์ซิสซิสต์คุณจะต้องนะครับคุมสติให้อยู่ แล้วไม่ปี๊ดแตกตามเขานะครับการที่คุณเงียบนะครับไม่แสดงอาการอะไรเนี่ยไม่แสดงอารมณ์อะไรทั้งก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้เขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าเขาต้องการอารมณ์ของคุณนะเพื่อมาเติมอารมณ์ของเขานึกออกไหมฮะเพื่อมา feedback ของเขานะครับเพื่อจะให้เขาทิ่มคุณอีกเพราะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการที่เขาต้องการครับเขาต้องการทิ่มคุณทิ่มคุณทิ่มคุณครับพอคุณหยุดไม่เติมเชื้อให้เขาอ่ะเขาอยู่ไม่ได้เขางงนะครับแล้วก็เขาจะปรี๊แตกยิ่งสติแตกเลยนะครับเพราะว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้ดังนั้นดีลกับนาร์ซิสซิสครับคุณต้องคุมสติให้อยู่แยกให้ออกว่าไหนจริงไม่จริงถ้าไหนไม่จริงคุณบอกไปเลยว่าไม่จริงพูดแค่คำนี้พอไม่ต้องใส่อารมณ์หรืออะไรทั้งสิ้นเพราะไม่ว่าคุณอธิบายอะไรออกไปมันจะบิดแล้วก็เอาเรื่องโกหกอะมา gaslight คุณอีกอยู่ดี และที่คุณแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้ผูกพันอะไรมากกับคนที่นาร์ซิสซิสครับอย่าไปคบครับเพราะเขาจะเอาแค่คุณเป็นทาสตลอดชีวิตครับเขาไม่มีทางเปลี่ยนครับเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาอีกไม่ว่าคุณจะทำยังไงก็แล้วแต่ ดีที่สุดออกมาจากชีวิตเขาครับชีวิตเราเกิดมาเพื่อมีความสุขนะครับไม่ได้มาทุกข์ทรมานเพื่อใครบางคนครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ